สบายดีสบายดีตอนเช้าเช้าพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
สบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคน ตอนนี้
สบายดีนะสบายดีฝ่ายเริ่ม
ยังได้นะ
<laughs> สบายดีลุง ตอนนี้กำลังกะเกียมนะพี่น้องรอรถ สิไปส่งเอื้ออยู่หัวสะพาน เวียงจันทน์หนองคายเนาะพี่น้อง <laughs> ลุงไร หยอกกัน ดีคักได้กับอัน อาเอลิกกับลุง <laughs> ล่มเด้อละ <laughs> หยอกกับขี่กระเดือนอันนี้นะ
เอาไปเลี้ยง ป้าไม่อยากเลี้ยงหรอก
ไหลหยอกกันผู้ฮอดพอละ
อันเคยไปกับพี่กินกันเอาน้อยน้อยเอาน้อยเลย
<laughs> อาชนะ
เมื่อมื้อนี้แล้วชนะ
มี มีแรงมีมีแรงเลยเด้อัน ถ้าเป็นอย่างเมื่อวานน่ะเอ้ย อยากไปไม่อยากมา
<laughs>
เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ล่ะ มาหามื้อยังมาสีมื้อหามื้อยังบ่อ้วน แห้งคือเก่า
สิหุ่นดีเพิ่นว่า อีหลาสิหุ่นด
เหมือนเหีมือนเหมือนเหมือนลุงแหละบนน้ำหนักลด
คาริคา
ไม่มันจับน้องมันเลยดีเหมือนกันน้ำหนักจะได้ลด
<laughs> น้องเล่นมุกลบมาก่อน เอา
นะตาเต้นตัวประมาณ แล้ว
เอลิกแล้วก็ลุงมาเปลี่ยนที่กันหยอกมาดิ <laughs> เอา เย่ภาษาหลีกลุงมาได้เย่
อัน เอฟ ซี สาวแพงกับโทรตาม
อ่าพี่น้อง พอสาวก็มาแล้วสิมาหลับไปสะพานสบายดี เพิ่นไปอีพอไปซื้อข้าวจีปาเต้เวียงจันทน์พี่น้องก้อนสำแขนยาวเป็นแมตร ก้อนหนึ่งตัดได้ครึ่งพี่น้องผู้ ว้าคือยาว
โอ้ต่างกันเนาะ
อืม เอิ้นเอิ้นอ้ายนั่งเนี่ยเอ้ย
น้องเอลิกน่ะกินซองผู้เด้ออันอยู่อันลงกลาง
ประพัดเอิ้นอ้ายไปนั่งเนี่ย
ไม่เอาไม่
ฝากไปเลย
โอ้เอาออก
โอ้ลืม
อันอันอัน
ใส่ใส่พักหมดว่ะ
ไปไป
ออกก็ได้เขายอมกันถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นออก
เอา
เขาใส่แต่ทั้งเขา
โลกคือมัน
นี่ก่อนเดินทางพี่น้องกาแฟข้าวจีฝรั่ง สะโพกเขาเจ้าจะใส่ข้าวจีฝรั่งเนาะฝรั่งกินแต่ข้าวจีตื่นมา
ถ้ามันเหลืองๆก็ข้าวจีท้าไข่ทาน ปลาแดกเขาแหละ
เออ
ที่ว่าฝรั่งกินแล้วมันคือข้าวจีเขา เลยใส่ซื้อข้าวจี
เออ
ของเขามันก็บ่ซื้อข้าวจีแหละ พอลืมซื้อ
เป็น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 อะไรมาแล้วถามมันอ้ายในเด้อเอื้อยบัดเขาเขาจีอยู่เวียงกับอยู่หลวงพระบางอันใดแซ่บ
เรื่อง
เอออยู่นี่เขาเรียนมาตรฐานของมันเนาะท่านถึงได้ขาย
ได้ได้ อยู่คนละอยู่ น่าจะอยู่คนละ
Mesco.
อืมเด้อ
คนละบ่
Edo? No, sono so,
ตัวจ้าเลย
sono sopra, metti sono sopra così, guarda. Vedi? Ecco, posto.
Togli
No, finito.
มีแจว ใส่ไป
Anche questo pane non ti piace.
อื
No, no, va bene.
มแหย่แก้ว
Quella, quella lì è petrioli, basta.
ภาษาเจ้าใช้ภาษาอย่างภาษาโปรตุเกสว่ะ
Aspetta. La pasta คล้ายๆฝรั่งเศส
โอ้
คล้ายๆฝรั่งเศส
คอยฟังนะเอ้า
เอ้ยกระดาษจะได้ซิงสู้เจะแยกออกมาอยู่ปะ
ฟังคือโปรตุเกสบ่
นี่ไงนี่ไง
ทางออกอยู่พอ
แม่น
ทางออกอยู่ว่า
บ่ก็บ่อ่อนแต่มันต่างกันบางอย่างนะ
เออ
กับอันลิ้นเขาอย่างต่างๆคันฝรั่งพอก็บ่ฮู้หน่อย
เออ
เปลี่ยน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 
นึง
พอแล้วพอหูฝรั่งหน่อยหนึ่งแล้ววะ
อังกฤษเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนอังกฤษเปลี่ยนเปลี่ยนอะไร
ก็เห็นแต่ยังน้อยมันก็บ่จื้อเลยเดี๋ยวนี้มันก็ลืมเบิดอันแหละ
ของบ่ได้ใส่เนาะ
อืม
ตะกี้ข้าวฝรั่งไม่พอเฒ่าหั่นน่ะพอเฒ่าจึงคำน่ะเป็นเบิด
โอ้บ่ว่า
เว้าจบหนังสือจบ
นั่นละ
อืม
Ma come mangio pane con la bambina, mangio così.
เราไปนำฝรั่ง เด้
Cosa mangia come vuoi.
เรียนหนังสือก็งาม
Eh!
Mm, eh,
Ne mangiamo le mani che vogliamo, lei come no.
บัดเฒ่ามา เนาะมันบ่ได้ใช้เนาะกูก็อยากลืมได้ล่ะว่ะ
บัดนี้คันไปการเนาะมันก็บ่เว้า
Le può mangiare come vuole,
ฝรั่งบัดนี้มันว่าแต่
come li vuole.
อังกฤษส่วนหลายเฮาก็ไปเรียนอังกฤษอีกบัดนี้พอได้อันผู้ผู้ผู้ป่าน่ะตัวเฮ็ดเวียกนั่นน่ะเจ้าอยากไปไส
Invece noi no.
อ่ะไม่ตัก
อีหยังจักชั่วโมงไปสินะกินข้าวกินน้ำได้แต่นั้น
อะไรเออเรื่อยๆจุ่มกิน เอาข้าวจี่จุ่มกาแฟกิน
เออก็แนวนั้นล่ะวะ
แบบซุมเฮาเอาไอ้ข้าวจี่จุ่มคือกันนั่นล่ะ
จุ่มแล้วมันอ่อนมันนุ่มพวกนี้ก็เจ้ากินอ่อน
<laughs>
แล้วมันดูดน้ำบ่ได้กระจุ่มจน
อ่ะพอเถา
Mm.
ได้แล้วคนแล้วนี่ดิ
มีซอ
นี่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 
บวงบวง เอาบวงคนบ่
ได้แล้วนี่
<laughs> ได้แล้ว
มันได้ยากเลยเป็นซอง อนามัยดี
No, no, basta, no, no.
มันอันน่ะ
Quando me lo dico così, no, no.
เขาว่ามันเพราะเขาว่ามันมีสารนี่ บ่อยากให้
มันไปอ่านแล้วก็ได้ นึกซึบแล้ว
<laughs>
เขาเจ้ารู้
ก็ค่อย
โอ้ยสุเคยแล้วคนกินจนแบบเคยโตแล้วพอ
เขาบอก พอเอฟ ซี เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็เลยบอก
เคยโตแบบเวลากินแล้วเอาซองคน
อย่าเอาคนมันมีสาร
มันมันก็มีคาพลาสติกเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วถึงห้อน
แม่นแม่น พลาสติกนี่มันเป็นซีซีเกือบ
อืม พลาสติก คือข้อนมันก็เป็น
เป็นแน่ได้เอื้อยรสชาติอยู่เวียงกับอยู่หลวงพระบาง
เอ้ยบ่แม่นมันอยากแข็งกว่าหลวงพระบาง
Come?
บ่ของอ่อนก็มี ของเวียดนะ
La con con หลวงพระบาง buona o no? Quale più buona?
อันของเปลือกนอกอ่อนก็มี
เออ
ไปนี่เขาอยากซื้อเมื่อก็ไปแวะ
อร่อยทั้งสองเลย
เออ อร่อยเหมือนกัน
อ่าฮะ
Dov'è questo fatto? Mamma,
อืม
cos'è questo?
เอา
บ่เห็นนั่น ย่าพ่อย่าแม่เนาะ ยังบ่ตื่นบ่
พ่อแม่ยังบ่ตื่น
เมื่อคืนนี้เจ้าของบ้านผัก ไปกินอยู่โอ้ยว่าตลกเฮฮาเนาะพี่น้อง
มันตั้งเป็นแนวนั้น
อืม
No, però buona.
No, dai, arancia te, arancia.
บ่ฟังน้ำมันบ่ไปน้ำมันแล้วก็
Io non conosco cosa cos'è, però verdura.
อยู่ที่โทรไปให้
เอาเลือกอีกแล้ว
ไม่เอาผักอีกละ
อืม
อืม
อยู่พุ่นเขาคือใส่อยู่อ่ะ
มักหุง
ไม่
มักละ
ก็ใส่ใส่แต่นี่มันไม่กินผัก
อืม
มากินผักละเลือก
แมว ไม่ใช่
ไม่แซ่บ
บ่แซ่บ
Dai, pochino fa niente.
ว่าทั้งลาวทั้งไทยเลยไม่แซ่บ
Dai, va- basta, dai.
ไปคันมาสุปีนึงเราเป็นไปได้น่ะใส่พัดใส่น้ำแม่ได้
ว่างออกอยู่ได้เราก็เพิ่นนะ
ขอไปเบิ่งคนอเมริกาคนอังกฤษอันคนอีสานเอาไปสร้างครอบครัวอยู่พุ่นนะ สร้างลูกเว้าไทยเว้าได้บางความแบบนี้ แต่ฟังกันหูเบิด
ฮู้เบิด
ล้มกันคนละภาษา
ก็ฮู้กันนั่นแหละ
ลูกว่าอังกฤษแต่ว่าแม่เว้าไทยโอ้ซ่อมลูกให้เว้าไทยเด้
Vedo come sta con me, eh?
มาเด้อ
Ma secondo me perché non ti piace, lo so.
Per quale?
Perché non ti piace?
แบบนี้ ว่าคนละ
กินข้าวเช้าแล้วเนาะพี่น้องก็สิได้เดินทางบัดนี้
กับประชามันเนาะ มานี่ ในช่วงนั้นมันคนบ่สบายคนป่วยก็ไปป่วยสวรรค์สาม ค่อยไปหา
อืม
ออกกำลังกายเลย วันนี้ช่วงนี้แหละ คือโควิดมันออกบ้านก็ได้เลยมันก็ออกมันก็เลยจังซี่เด้ มันบ่แข็งแรงนี่มันหนัก
<laughs> อ้วน
ก็แม่นอยู่ก็กินเหล้าก็ได้แน่
อีอีอีพ่ออีพ่อสิฮอดเจ็ดสิบเลยยังอีกสองปีสิฮอดเจ็ดสิบ นี่ล่ะ <laughs> เต้นหยองเงาโอ้ย บาลาบัมบัมบัม
น้องมาใกล้ก็บ่ได้บ่ได้เขาจะมาหาหมู่ก็บ่ได้ไปบัดนี้ เขาย่านเสื้อเขา
นี่เด้พี่น้องบ้านผักไอ้ไม้วอนเนาะเมื่อคืนนี่ไปกินไปเล่นน้ำพอสาวอยู่เนาะ
อยู่แล้วอยู่โรงแรมกำลังจะออกไปนั่น
ว่าวตลกเฮฮา เพิ่นมีโรงแรมอยู่ทางไอเต็กแน่
กำลังจะจะไปขึ้นเครื่องแล้วเนี่ยเอออยู่โรงแรมอยู่
หนึ่งอันน่ะเนาะหนึ่งบอนแล้วก็บอนที่สองกับบ้านผักพี่น้อง บ้านผักว่าก็บักไง
เนี่ยมันบ้านเปลี่ยน
ขึ้นละสองร้อยห้าสิบเนาะพี่น้อง
นี่เนี่ยเนี่ยที่เชื่อม
คันโรงแรมเหมือนก็ขึ้นละ
สัญญาณ
สามร้อย
เนี่ยมันเปลี่ยนซิมปฏิตีมันเปลี่ยนซิมโทรศัพท์เตกีเวียเวียเติม
ก็แล้วแต่ห้องเนาะพี่น้องเนาะ แต่ห้อง สาวแพงมาผักบ้านผักนี่ถือได้พี่น้องเอ้ยพอนอนอยู่สองร้อยห้าสิบ
เจ้าบุญปรำประมวยยุก ประมวยยุก นี่จะ
ไป
แม่แม่ไปข้ามฟัง
ขึ้นเบิดบ่เนาะรถอีพ่อกับรถเก่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปขี่อยู่บ้านนอกเดี๋ยวบ่ได้ดอกพ่อเอ้ยรถเจ้านี่
นั่งข้างหน้าเด้อ
เพราะกัดขี่รถคันนี้ลงไปย่ามลูกดิยันฮอดแต่ทางดำ
ไปไม่ได้
<laughs> น้องว่าสิอัน สิให้ป้าเมานั่งในนี่ก็ล้มอยู่นะ เจ้าของบ้านพักเพราะว่าอยากไปส่งเอ้า
นางแพงก็เกรงใจเพิ่น
เกรงใจตัว
เพิ่นปัดเพิ่นปัดสิไปส่ง
ไม่เป็นไรสาวแพงก็นั่งไป
อันเด้น่ะแม่บอก เอ้ยใจดีแต่ไป
โอ้ยจะไม่น่ะได้ละ ได้ละสิทธิพิเศษตลอดเลย
<laughs> พี่น้อง
คนหนึ่งนั่งพี่
พอมาหับยามเช้ามาซื้อข้าวจีปาเต้ซื้อกาแฟมา
เห็นรถคันน้อย เจ้าของบ้านผักสิไปส่งว่าซะ
มาต้อนหับมาหับมาหับสิไปส่งอยู่หัวสะพาน
รถเจ้าของบ้านผักโอ้ลูลาสตาร์เล็กพี่น้องสตาร์เล็กสตาร์เล็ก
กันแน่
ผู้
อ้าวเจ้าของบ้านผัก เจ้าของบ้านผักแนมเห็นว้าย
มันอาวิโก้ไป
เออ จะสิเอาคันนั่น ไปกับเหมือนเหมือนขี่ปลาเมา นางมาตอนอ้ายไปหับเนาะ
มาถึงท่าด่านเนาะพี่น้องหนองคายเวียงจันทน์เวียงจันทน์หนองคาย เจ้าของบ้านผักเพิ่น มีน้ำใจมาส่งลงรถแล้วเพิ่นเมื่อแล้วพี่น้อง ส่งน้องกับ อ้ายกับเอื้อยขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องแต่รถบ่ทันออกเนาะ
ไม่หายนะจนตาแดง
ฮะ
ไม่หายนะจนตาแดง
อิหยังก็ลูก
ไม่หายจนตาบวมจนตาแดง ไปแล้ว
เว้ายังบ่ออกพี่น้องน้ำตาไหลน้ำตาออกค่อยเนาะ
ล่ะอย่าทิมไปเถอะที่ได้ลูก
เนี่ยเห็นไปถูถีบ
เอื้อยเพิ่นก็อบอุ่นเนาะอ้ายเพิ่นก็อบอุ่นใจดีน้องเอลิก็น่าฮัก
ดูเวียงหวาน
ก่อนจากกันก็โอ้ยเนาะพี่น้องมัน
อ้ายหายเลย
ฮะ
อ้ายเอโดหาย
อ้ายอ้ายเอโดก็ให้บ่
หาย
อ้ายที่เฮาคือบ่เห็น
หายเอากระดาษทิชชู่น้ำเอื้อยผาดเช็ดน้ำตาแล้วก็ เพิ่นจึ้งเพิ่นซึ้ง เพิ่นยังยืนคอยอยู่ได้หั่นน่ะ
เออ อ่ะเบิ่งน้องอยู่เทิงรถพี่น้อง โอ้คนเต็มยัด อู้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 รถออกแล้ว ออกแล้ว บ๊ายบาย
ได้ขี่ได้จริงๆอ่ะ
ออกแล้ว ขอให้โชคดีปลอดภัยเนาะ
โชคดีเดินทางปลอดภัยเด้อ
ค่ะ
เป็นทางปลอดภัยว่าหายนี่
หลังจากนั้นก็สิเดินทางทางกลับเนาะพี่น้องเนาะ อีลานางหนาบ่ นางหนาบ่ลูก รถรถพอตู้แอร์เย็นอยู่บ่ล่ะ โอ้
อืมรถอีพอรถอัน
ทั้ง
รถเว้ยเรากินกาแฟอ่าย อ่ายเอื้อย
เอื้อยอ้ายมาเที่ยวเมืองลาวกับสาวแพงประมาณบ่ได้หยังให้เป็นที่ระลึกเลยพี่น้องเพราะว่า ลางเทื่อเป็นของอยู่ของกินเป็นค่ารถค่าหยังมีแต่เอื้อยมีแต่อ้ายออกเนาะเพราะว่า
มี โดย
เขาก็ถือยังไม่ได้เลยได้แต่กาแฟแหละ
เพราะว่า จักสิได้หยังเป็นที่ระลึกเฮาก็ คิด จักสิเอาหยังว่าของอันจากหลวงพระบางก็เอื้อยซื้อ
อืม
เนาะก็เลยสาวแพงกับป้าเมาบ่ได้หยังผากเอื้อยเลย
มีแต่สิ่งดีๆมอบให้กัน
เออมีแต่สิ่งดีๆมอบให้กัน มีแต่ความหักนี่ล่ะเด้อเอื้อยเอ้ยบ่ได้หยังให้ซ้ำก็ขอโทษขออภัยหลายๆ คันสิซื้อให้บัดเอื้อยบัดแห้งเอาให้เฮาหลายกว่า <laughs> เนาะ
เอามานอนคืนนี้ก็เอื้อยได้จ่ายค่าห้องให้
แม่น
เพิ่นเพิ่นสิเพิ่นสิจ่ายเองเพิ่นว่า
อันนี้ก็ทางขึ้นจะท่าด่านเนาะเมื่อเฮาก็สิเดินทางเมื่อบ้านพ่อเนาะเมื่อหาซักพรมซักผ้าตากนอนเล่นเนาะพี่น้องบ้านนี้
เห็นอยู่ว่าเมาทางหลังเห็นอยู่ว่า
โดยได้อยู่พอ
อยู่เล่นน้ำพ่อน้ำแม่นอนจักคืนหนึ่งก็สิได้เดินทางเมื่อพี่น้องเอ้ย
เย้
เย่ กินฮอดบ้าน
มาฮอดพอคันสิบ่ไปอยู่ไปนอนกะมันก็บ่คือเนาะพี่น้องนอนก่อนก็สิได้มามันบ่แม่นนี่โอกาสมันหาหายากนะ
นั่ง คันแม่นเอื้อยผัดบ่มาก็บ่ได้มาได้นี่ เออ
บ่ได้ขี่เครื่องบินซ้ำ
แม่นเอื้อยเพิ่นจ้างให้เรือบิน
เรือบินเรือบินก็เอื้อยจ้างให้
เอื้อยจ้างให้คันซั่นก็บ่ได้มาบ่ได้ขี่ดอก อีหยังก็เงินเนาะ บ้านนอกเฮามันก็บ่มีแนวหา
อ่า มาฮอดนี้ก็สิขอปิดคลิปก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าสบายดีสบายดี
สบายดี
ว่าสิให้อีพ่อบ่